เอาละครับผมก็อยู่กันกับเกม FIFA Online 3 นะครับ กับผม RpTH Channel นะฮะก่อนอื่นเลยก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็สาวกเกม FIFA Online 3 ทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับตอนเปิดการ์ด เดอะมูฟวี่ นะครับ ก็จะพามาเปิดแพ็กเกจนะครับ แพ็กตำแหน่งนักเตะ LP แล้วก็ EC นะครับ ก็จะลุ้น World Best กับ World Legend ด้วยนะครับ กล่องละประมาณ 30,000 cash นะครับ ก็ประมาณ 300 บาทนะ โอเคครับ 1 ชุดครับจัดไป โอเคครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่หน้าเปิดไอเทมแล้วนะ เดี๋ยวผมขอเปิดการ์ดดองก่อนแล้วกันนะครับ ลองดูว่าดวงมันจะมาไหมนะครับ โอเค ยังโอเคอยู่นะครับ คนไหนที่เปิดได้การ์ดพวกนี้ที่เกินราคา 1M บ้างครับ แต่ผมเปิดมานี่ไม่เคยเกินเลยนะ 1M เนี่ย เอาละฮะก็มาดูกันนะครับสำหรับแพ็คนักเตะ EC แล้วก็ LP นะครับ top 30 นะครับลุ้น World Best World Legend แล้วก็ตำนานนักเตะไทยนะ โอเคครับ ผมขอเปิดโกกับกองหลังก่อนแล้วกันนะครับ พึบ เป็น DKR ครับ 300 ขอสัก 100M นะครับ จะได้หรือเปล่าครับ มาดูกองกลางกันต่อครับ ปาสโตครับ เอาละเว้ย 20M อยู่เลย อีก 80M จะมาไหมวะ มาดูกองหน้าครับ 1 2 ทำใจแล้วปล่อย กินมันครับ 78M ครับ ถือว่ายังทะลุเป้านะฮะ 80M นะครับ ก็ประมาณเกือบ 100M นะครับ ก็ถือว่ายังดีนะครับ 300 บาทนะครับ โอเคครับผม ถือว่าโอเคเลยนะครับ โอ้เก็บใจหายตอนสุดท้าย โอเคครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe Channel ผมไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่มีความคิดเห็นหรือว่าอยากให้ผมทำอะไรในคลิปต่อไปก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ หรือว่าท่านใดที่มีความประสงค์อยากให้ผมรีวิวตีบวกแลกเปลี่ยนหรือว่าเปิดกล่องอะไรต่างๆนะครับ ในดีของท่านก็สามารถ inbox ในแฟนเพจผมได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กับคลิปหน้าครับ วันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม